ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสังคม 360 องศา รายการวิทยุเพื่อการศึกษาตามโครงการผลิตสื่อดิจิทัล ส่งเสริมการเรียนรู้ กลุ่มสาระวิชาตามหลักสูตรกรมส่งเสริมการเรียนรู้ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ จริงๆเป็นคำพูดที่คนไทยได้ยินกันมาตลอดนะคะ เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ และท่านอาจารย์ที่เราจะมาพูดคุยกัน เชื่อว่าหลายๆคนคิดถึงนะคะสำหรับท่านอาจารย์จุติเจตวุฒิประภานะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาเจอกันวันนี้นะคะ ท่านอาจารย์มาพร้อมกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อาจารย์จัดเต็มได้เลยค่ะ
ได้ครับอย่างคราวก่อนเนาะที่เราเคยพูดคุยกันนั้นจะเป็นเรื่องของภูมิศาสตร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้เราก็จะมาสู่ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ครับซึ่งเศรษฐศาสตร์ก่อนหน้าเทปที่ผ่านมานะครับเราก็จะพูดคุยกันไปในหลายๆแง่มุมแล้วนะครับแต่จะมีอยู่ในอีกส่วนหนึ่งครับที่เรายังไม่ได้พูดนะครับซึ่งเป็นเรื่องท้ายๆของเรื่องของเศรษฐศาสตร์ครับก็คือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงครับซึ่ง
อ๋อ
มันจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของวิถีชีวิตใช่ไหมครับการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นมันจะเชื่อมโยงกับเรื่องของเศรษฐศาสตร์และการเงินด้วยครับ
อ๋อ ตอนแรกงงเหมือนกันว่า อ้าว ทำไมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเรียกว่าเศรษฐศาสตร์ <laughs> เข้าใจแล้วค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าตามเนื้อหาของหลักสูตรนะครับที่ถ้าเราได้ดูนะครับมันจะอยู่ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ครับเพราะว่า
อืม
มันจะพูดถึงการบริหารจัดการเงินครับแล้วก็การใช้ชีวิตหรือการประกอบอาชีพพวกนี้ครับซึ่งหลักเศรษฐกิจพอเพียงหรือเรียกสั้นๆว่าความพอเพียงครับเนาะมันก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็แทรกได้อยู่ในทุกๆกิจกรรมในชีวิตของเราเลยครับ
ค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงนะครับเป็นคำที่อยู่คู่สังคมไทยครับมาอย่างยาวนานนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในสื่อบันเทิงข่าวสารนะครับหนังสือตำรานะครับหรือแม้กระทั่งในชีวิตประจำวันนะครับหรือแม้กระทั่งคนพูดคุยกันนะครับก็ยังมีคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงปนอยู่ในชีวิตด้วยใช่ไหมครับในบทสนทนานะครับผู้คนนะครับมักจะกล่าวถึงสิ่งนี้กันอย่างกว้างขวางเลยครับแล้วก็สิ่งนี้ก่อให้เกิดความเข้าใจในหลักการและความหมายที่แตกต่างกันออกไปครับดังนั้นในฐานะที่เราเป็นประชาชนชาวไทยนะครับการที่เราทำความรู้จักกับแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจึงเป็นประโยชน์และสามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ในชีวิตได้ครับดังที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือในหลวงรัชกาลที่9นะครับได้มีพระราชดำรัสครับชี้แนะหลักการและแนวทางการดำรงชีวิตครับมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
ค่ะ
2517 ครับความว่าการพัฒนาประเทศครับจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้นครับต้องสร้างพื้นฐานคือความพอมีพอกินพอใช้ของประชาชนส่วนใหญ่เป็นเบื้องต้นก่อนโดยใช้วิธีการและใช้อุปกรณ์ที่ประหยัดแต่ถูกต้องตามหลักวิชาเมื่อได้พื้นฐานมั่นคงพร้อมพอควรและปฏิบัติได้แล้วจึงค่อยสร้างค่อยเสริมความเจริญและฐานะเศรษฐกิจขั้นที่สูงขึ้นโดยลำดับต่อไปครับเราก็จะเห็นว่าแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะครับกว่าที่ จะเป็นรูปเป็นร่างในปัจจุบันนะครับได้ผ่านระยะเวลาครับแล้วก็การกลั่นกรองนะครับแล้วก็มีการพูดถึงมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517 แล้วซึ่งถ้าเทียบกับปัจจุบันก็เป็นระยะเวลามากกว่า50 ปีเลยทีเดียวนะครับแนวคิดนี้ครับเป็นแนวคิดที่แสดงให้เห็นถึงการให้ความสำคัญต่อการที่เรารู้จักพึ่งพาตนเองครับแล้วก็การที่มีภูมิคุ้มกันที่ดีโดยมีแนวทางเป็นหลักการครับและเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเป็นระบบสามารถนำไปยึดถือและปรับใช้ได้ครับโดยต้องรู้จักความพอประมาณความมีเหตุผลแล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมด้วยนะครับย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่ 2530 ครับในประเทศไทยมีการพัฒนาทางเศรษฐกิจครับและการลงทุนจากต่อเนื่องครับทั้งการลงทุนภายในประเทศเองแล้วก็การลงทุนจากต่างประเทศนะครับการเติบโตเฉลี่ยของเศรษฐกิจของประเทศไทยในขณะนั้นครับสูงถึง7% ต่อปีครับซึ่งเป็นอะไรที่สูงมากๆเลยครับถ้าปัจจุบันก็คล้ายๆชาติอย่างเช่นประเทศเวียดนามครับที่เขาบอกว่ามีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงที่สุดในอาเซียนในระยะเวลานี้นะครับการก้าวกระโดดของประเทศไทยในช่วงนั้นครับสูงที่สุดในดินแดนแถบนี้เลยครับทางเศรษฐกิจนะครับและประเทศไทยในช่วงนั้นครับก็ตั้งเป้าที่จะเจริญรอยตามด้วยครับเป็นเสือเศรษฐกิจตัวที่ 5 ของเอเชียครับซึ่งเสือเศรษฐกิจ 4 ตัวของเอเชียนะครับก็คือมีอะไรบ้างมีสิงคโปร์มีฮ่องกงครับมีไต้หวันแล้วก็เกาหลีใต้ซึ่งในปัจจุบันนะครับเนาะถ้าเราอย่างที่เรารู้กัน4ชาตินี้คือไปไกลแล้วนะครับมีทุกอย่างเลยในหลายด้านนะครับก็คือไปแซงหน้าประเทศไทยไปแล้วด้วยซ้ำนะครับประเทศไทยก็เลยหวังว่าตัวเองจะเป็นเสือที่
ค่ะ
5 ของเอเชียบ้างใช่ไหมครับแต่เมื่อก้าวเข้าสู่ปี 2540 ครับประเทศไทยนะครับได้พบเจอวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งมีความรุนแรงนะครับแล้วก็รู้จักกันทั่วโลกเลยในชื่ออะไรนะครับ
ต้มยำกุ้งค่ะ
ใช่ครับก็ต้มยำกุ้งถือว่าเป็นอาหารที่เวลาชาติอื่นนึกถึงประเทศไทยก็จะนึกถึงต้มยำกุ้งแล้วเวลาใครมาประเทศไทยก็จะนึกถึงต้มยำกุ้งนะครับเขาก็เลยเอาไปตั้งเป็นชื่อวิกฤตต้มยำกุ้งครับซึ่งวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยครับมันร้ายแรงขนาดไหนมันร้ายแรงถึงขนาดที่ทำให้ประเทศที่มีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยเกือบจะล้มตามไปด้วยครับอย่างเช่นประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียเกาหลีใต้ครับซึ่งตอนนั้น้ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ โอ ค่ะจำได้ว่าณปัจจุบันเองยังมีคนพูดถึงนะคะว่าตอนปี 2540 ค่ะมีผู้ที่เป็นผู้ประกอบการนะคะเจ้าของกิจการค่ะกิจการล้มกันเยอะมากๆแล้วก็หลายๆคนคือเหมือนสิ้นเนื้อประดาตัวบางคนก็คือถึงขั้นแบบทำร้ายตัวเองจบชีวิตเลยก็มีเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าวิกฤตการณ์ครั้งนั้นมันค่อนข้างหนักมากนะครับแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับนักลงทุนหรือเกี่ยวข้องกับเงินทุนหรือเงินกู้พวกนี้ครับการกู้เงินมาสร้างธุรกิจนะครับซึ่งมันทำให้เงินบาทลอยตัวนะครับก็เกิดหนี้สินเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า3เท่านะครับก็หลายๆคนทนไม่ไหวคือไม่มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องเลือกเส้นทางในการจบชีวิตจบปัญหาแบบนั้นไปนะครับ
อืม
ครับซึ่งวิกฤตการณ์ในครั้งนี้นะครับถือเป็นบทเรียนราคาแพงเลยนะครับจากการที่เรามุ่งพัฒนาระบบเศรษฐกิจนะครับอย่างขาดการควบคุมครับแล้วก็ไม่มีการสมดุลนะครับมีการพึ่งพาต่างประเทศมากเกินไปครับทั้งในด้านการลงทุนนะครับโดยเฉพาะด้านการเงินด้วยนะครับโดยไม่ได้คำนึงถึงพื้นฐานของประเทศแล้วว่ามีความพร้อมขนาดไหนครับมีความมั่นคงหรือมีความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจขนาดไหนนะครับหรือกล่าวได้ว่าประเทศไทยในช่วงนั้นนะครับไม่มีการเตรียมพร้อมครับแล้วก็ไม่มีการตั้งรับความเสี่ยงที่จะเกิดจากการผกผันของตลาดโลกนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วก็จะก่อให้เกิดปัญหาอย่างที่เราทราบกันตามมาอย่างในปัจจุบันนะครับก็มีการควบคุมดูแลที่ดีขึ้นนะครับแต่เราก็ยังมีการพูดถึงวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
ต้มยำกุ้งอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่ามันเป็นความร้ายแรงของเศรษฐกิจไทยนะครับปัจจุบันก็มีการป้องกันที่จะไม่ให้เกิดนะครับ
ซ้ำรอยเดิม
ใช่ครับ
ค่ะ แต่จริงๆก็เหมือนเป็นบทเรียนนะคะ ที่สอนคนในชาติมาตลอดจนถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็มีคนที่รอดวิกฤตนั้น คือณวันนั้นก็คือเผชิญวิกฤต
ใช่ครับ
แล้วก็รอดมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ เราได้เห็นคนที่เป็นแรงบันดาลใจไหมคะอาจารย์อย่างแซนด์วิช
อืมใช่ครับ แซนด์วิช
ใช่ไหมคะอันนั้นก็คือกลายเป็นว่าวันที่ล้ม
ใช่ครับคุณลุง อืม
จริงๆ ล้มแล้วติดลบด้วยซ้ำนะคะ ก็ยังลุกขึ้นมาสู้ชีวิตต่อก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนที่ได้ทราบเรื่องราวของท่านด้วย
ใช่ครับการที่เราเจอวิกฤตการณ์นะครับหรือวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจในคราวนั้นนะครับก็ทำให้หลายๆคนนะครับแบบมีสติมากขึ้นนะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในการที่จะประคองหรือดำเนินชีวิตไปให้มีความสมดุลครับไม่มากไม่น้อยจนเกินไปครับ
ค่ะ พอพูดถึงวิกฤตการณ์ นอกจากจะเป็นปี 2540 แล้วใช่ไหมคะก็น่าจะเป็นใกล้ๆนี้ในส่วนของโควิดเหมือนกัน
ครับ ในส่วนนั้นอาจจะเป็นเรื่องของโรคระบาดใช่ไหมครับแต่มันก็ส่งผลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจทั้งประเทศเลยเพราะว่าต้องหยุดชะงักไปนะครับครับบางคนก็รอดพ้นวิกฤตการณ์นั้นมาได้จากการที่เขายึดหลักความพอดีนะครับก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ มันน่าจะมีหลายๆเหตุการณ์เนาะที่ทำให้ประชาชนคนไทยเองได้เห็น และยิ่งได้เห็นความสำคัญนะคะ ของคำสอนของพ่อหลวงของเรานะคะ
ใช่ครับ
กับการนำเศรษฐกิจพอเพียงมาทำให้เราจากล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อได้
ใช่ครับลุกแล้วสู้ต่อได้แล้วก็เป็นความยั่งยืนด้วยครับเป็นความเข้มแข็งระยะยาวครับ
ค่ะ
ภาพเศรษฐกิจพอเพียงครับในมโนทัศน์นะครับของสังคมไทยอ่ะเอาจริงๆสื่อที่มักจะนำเสนอภาพอะครับมักจะนำเสนอเกี่ยวกับอะไรครับชนบทใช่ไหมครับ
ค่ะ
การทำเกษตรกรรมนะครับซึ่งมโนทัศน์เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงในรูปแบบที่เราพูดถึงไปนะครับที่เราเข้าใจกันนะครับซึ่งเหตุผลที่เรานำภาพเศรษฐกิจพอเพียงไปใส่กับภาพชนบทกับภาพเกษตรกรรมเนี่ยครับเนื่องจากในช่วงแรกที่มีการเผยแพร่แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงครับก็คือหลังปี 2540 นะครับแบบจริงจังเลยนะครับในช่วงนั้นสังคมไทยประชากรส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในภาคเกษตรกรรมอยู่ครับนะครับแล้วก็อยู่ในเขตชนบทมากกว่าเมืองด้วยนะครับการที่จะนำเสนอภาพแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงให้เข้าถึงกลุ่มคนทุกกลุ่มครับก็ต้องอาศัยความใกล้ชิดของเขานะครับแล้วก็ความที่เขาเข้าใจหรืออินกับสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่เราก็จะเห็นภาพเศรษฐกิจพอเพียงมันไปเกี่ยวข้องกับในส่วนที่เป็นชนบทในส่วนที่เป็นเกษตรกรรมซะส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อเวลามันผ่านไปนะครับหลังปี 2000 หรือปี 2543 นะครับอย่างที่ทราบกันนะครับโลกเราก็ก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 ใช่ไหมครับมันมีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วเลยนะครับคนในชนบทก็ย้ายไปอยู่ในเมืองมากขึ้นอาชีพที่เป็นอาชีพหลักของไทยอย่างเช่นอาชีพเกษตรกรรมแบบนี้ครับหรือเกษตรกรนะครับก็ยังไงครับเปลี่ยนอาชีพนะครับไปอยู่ในภาคอุตสาหกรรมอื่นมากขึ้นอย่างเช่นภาคอุตสาหกรรมการบริการหรือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภาคอุตสาหกรรมโรงงานมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนวิถีชีวิตของผู้คนก็เริ่มห่างไกลจากภาคเกษตรกรรมไปมากขึ้น
ค่ะ
การที่เขาจะอินกับเศรษฐกิจพอเพียงที่เชื่อมโยงกับความเป็นเกษตรกรรมหรือเกษตรกรนะครับมันก็เริ่มจะถอยห่างมากออกไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
เขาก็เลยอาจจะไม่ได้อินหรืออาจจะไม่ได้เห็นว่าชีวิตเขามีความเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจพอเพียงโดยตรงอีกต่อไปครับ
ค่ะ
หลังวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศไทยครับปี 2540 นะครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี้ยมีความสำคัญมากขึ้นครับซึ่งเป็นผลมาจากการที่ประเทศไทยนะครับต้องรักษาความมั่นคงแล้วก็เสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะครับเพื่อที่จะพึ่งพาตนเองได้มากขึ้นนะครับโดยหลักปรัชญาเนี้ยครับได้ถูกพูดถึงมากขึ้นรู้จักกันในวงกว้างมากขึ้นครับหรือคำสั้นๆที่เรารู้จักกันก็คือความพอเพียงหรือพอเพียงนะครับคำนี้ถูกตีความในลักษณะที่หลากหลายนะครับโดยลักษณะที่เห็นทั่วไปครับมักจะตีความอย่างที่บอกไปก็คือเกี่ยวกับไร่สวนกับชนบทใช่ไหมครับสิ่งเหล่านี้ครับเป็นภาพจำและเป็นความหมายที่ถูกครับในบางแง่มุมเท่านั้นนะครับคนไทยหันมาให้ความสำคัญมากขึ้นไม่ใช่แค่ในส่วนของภาคประชาชนธรรมดาครับแต่รวมถึงภาครัฐนะครับซึ่งเราจะเห็นว่ามันไปปรากฏในนโยบายของการพัฒนาประเทศครับรวมทั้งภาคเอกชนด้วยอย่างเช่นถ้าเป็นภาคเอกชนนะครับก็จะเกี่ยวกับการพึ่งพาการลงทุนจากต่างประเทศใช่ไหมครับเขาก็จะมีความระมัดระวังมากขึ้นนะครับรวมทั้งนักวิชาการครับก็มีส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์แล้วก็มีการถ่ายทอดความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงเนี้ยลงชุมชนนะครับหรือแม้กระทั่งนำมาปรับใช้กับคนในเมืองนะครับหรือในภาคอุตสาหกรรมอื่นที่ไม่ใช่ภาคเกษตรกรรมนะครับนอกจากนี้ครับแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับยังได้รับความสนใจจากสำนักงานคณะกรรมการการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับในการนำมาเป็นแนวทางในการจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในฉบับที่9ครับก็คือฉบับของปีพ.ศ.
ค่ะ
2545 ถึง 2549 ครับและฉบับที่ 10 พ.ศ. 2550 ถึง 2554 ครับเพื่อเป็นการส่งเสริมครับการพัฒนาในทุกระดับของสังคมไทยให้เป็นไปตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนความสุขของคนไทยในสังคมก็จะเพิ่มมากขึ้นครับและก็นำมาซึ่งความเข้มแข็งมั่นคงของประเทศชาติครับ
ค่ะ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเป็นปรัชญาที่มีแนวคิดหลักการที่สามารถนำไปเป็นแนวปฏิบัติได้หลายๆระดับสังคมทั้งในระดับครอบครัวนะครับในระดับชุมชนในระดับประเทศชาติครับเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับให้อยู่ในทางสายกลางนะครับโดยคำนึงถึงความพอประมาณครับแล้วก็รู้ศักยภาพของตนนะครับสภาวะแวดล้อมของโลกในปัจจุบันนะครับความมีเหตุผล นะครับภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับด้วยสิ่งเหล่านี้ครับต้องอยู่บนหลักการที่อ้างอิงวิชาการที่ถูกต้องด้วยก็คืออยู่บนหลักวิชาการไม่ได้มโนขึ้นเองหรือไม่ได้คิดขึ้นเองนะครับมีความละเอียดรอบคอบควบคู่ไปกับคุณธรรมครับแล้วก็ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะครับทั้งหมดนี้จะทำให้สังคมมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับพร้อมรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงในสังคมปัจจุบันที่อยู่ภายใต้ของกระแสโลกาภิวัตน์นะครับ
ค่ะ
คราวนี้เรามาลองดูองค์ประกอบของความพอเพียงกันบ้างนะครับพี่นิตาเคยได้ยินไหมครับคำว่าความพอเพียงมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
3ห่วงอะไรนี่เปล่าคะอาจารย์
สามห่วงเลยนะครับสามห่วงสองเงื่อนไขครับ
2อะไรคะ 3ห่วง2เงื่อนไข
เหมือนเป็นหลักการจำง่ายๆที่เขาตั้งขึ้นมานะครับ3ห่วง2เงื่อนไขครับซึ่งอย่างผมได้คลุกคลีอยู่ในวงการครุศาสตร์พวกนี้ครับก็จะพูดถึง3ห่วง2เงื่อนไขอยู่บ่อยๆนะครับ
ค่ะ
3ห่วง2เงื่อนไขประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ3ห่วงก็คือห่วงแรกความพอประมาณครับ
ค่ะ
ห่วงที่2ความมีเหตุผลนะครับและห่วงที่3คือการมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับส่วน 2เงื่อนไขคือเงื่อนไขความรู้นะครับแล้วก็เงื่อนไขคุณธรรม
อืม ค่ะ
3ห่วง2เงื่อนไขเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่เราใช้ประกอบกันนะแล้วก็จะเกิดเป็นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเรามาดูอันแรกดีกว่านะครับความพอประมาณนะครับความพอประมาณคืออะไรนะครับความพอประมาณก็คือความพอดีครับไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับไม่เบียดเบียนจนทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนนะครับการกระทำสิ่งใดก็ต้องอยู่ในระดับความพอดีพอเหมาะใช่ไหมครับเหมาะสมต่อความจำเป็นนะครับมองถึงสถานะของตนเองมองถึงสถานภาพของตนเองนะครับหรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและสังคมวัฒนธรรมด้วยนะครับมองถึงความพอประมาณไม่ให้มากหรือน้อยจนเกินไปจนเบียดเบียนสิ่งแวดล้อมอะไรแบบนี้ครับการตัดสินใจว่าอะไรคือความพอดีพอประมาณนั้นครับขึ้นอยู่กับการคิดพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วก็อย่างรอบด้านด้วยครับเนาะมีความรอบคอบในการวางแผนมีการคิดและตัดสินใจโดยมีฐานแนวคิดด้านคุณธรรมเป็นที่ตั้งนะครับกล่าวคือเราต้องไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นจนเกิดความเดือดร้อนครับแล้วก็ไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับอันนี้เป็นห่วงแรกนะครับคือความพอประมาณนะครับรู้จักประมาณตนนะครับห่วงที่2ครับเป็นเกี่ยวกับความมีเหตุผลครับในการที่เราจะตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับก็ต้องตั้งอยู่ตามหลักความเป็นจริงซึ่งในที่นี้เขาเน้นเลยว่าเป็นหลักวิชาการนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องอาศัยการพิจารณาเชิงเหตุผลครับแล้วก็ครอบคลุมองค์ประกอบและปัจจัยที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้านครับทั้งด้านอะไรบ้างครับเศรษฐกิจนะครับสังคมกฎหมายศีลธรรมจริยธรรมนะครับตลอดจนการคาดการณ์ผลที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นด้วยนะครับเชื่อมโยงกันในหลายมิตินะครับทั้งในระยะสั้นระยะยาวทั้งต่อตนเองชุมชนและก็สังคมส่วนรวมนะครับอีกห่วงหนึ่งคือการมีภูมิคุ้มกันที่ดีครับคือสามารถเตรียมพร้อมต่อสิ่งที่จะเข้ามากระทบเราได้นะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีเหตุการณ์อะไรนะครับเราสามารถที่จะตั้งมั่นด้วยตัวเองครับมีภูมิคุ้มกันก็เหมือนกับการที่เราออกกำลังกายแล้วแข็งแรงนะครับถ้ามีโรคภัยอะไรเข้ามาเนาะเราก็จะไม่ป่วยไปตามสิ่งนั้นนะครับและประกอบอีก2เงื่อนไขครับ2เงื่อนไขคืออะไรนะครับเงื่อนไขแรกคือเงื่อนไขด้านความรู้ครับคือการมีความรู้ในศาสตร์วิชาการที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้านนะครับก็จะเป็นเหตุผลในการช่วยในการตัดสินใจของเราได้นะครับแล้วก็เงื่อนไข สุดท้ายคือเงื่อนไขคุณธรรมครับคือคุณธรรมพื้นฐานที่จำเป็นต่อการพัฒนาคุณภาพและบุคลากรของสังคมนะครับก็คือเงื่อนไขคุณธรรมมีอะไรบ้างครับความซื่อสัตย์ครับความมีคุณธรรมความอดทนความเพียรพยายามครับแล้วก็การใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเหมาะสมนะครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือ3ห่วง2เงื่อนไขนะครับซึ่งจะประกอบไปจนเป็นหลักทฤษฎีนะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นทฤษฎีที่เราจะเห็นกันทั่วๆไปเวลาพูดถึงนะคะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเราก็จะนึกถึงภาพ3ห่วงที่เข้ามาเกี่ยวเนื่องกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็
แล้วก็ 2เงื่อนไขด้วย
ใช่
ท่านอาจารย์จุติก็ได้มาอธิบายให้ฟังนะคะว่า3ห่วงคืออะไร2เงื่อนไขคืออะไรนะคะแต่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะงงอยู่ก็ฉันไม่ได้ทำเกษตรกรรมและฉันจะเอาเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรแต่หลายๆท่านก็อาจจะแบบทราบแล้วเหมือนกันว่าจริงๆแล้วหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสามารถใช้ได้กับทุกๆครัวเรือนทุกๆบ้านทุกๆท่านนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้ใช้แค่ในส่วนของเรื่องของการทำเกษตรไม่ได้แปลว่าเรามีพื้นที่แล้วมาแบ่งพื้นที่ทำนู่นทำนี่ทำนั่นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเดียวนะคะแต่เราสามารถนำหลักแบบนี้แหละเอามาปรับใช้ในชีวิตของเราได้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับอย่างที่เราเห็นนะครับว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเหมือนเป็นทฤษฎีหนึ่งเลยครับเนาะที่ได้ตั้งขึ้นมาซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงตามหลักวิชาการนะครับ3ห่วง2เงื่อนไขเนาะก็จะมีนักคิดหรือมีคนระดับโลกครับเนาะให้ความสนใจกับทฤษฎีนี้เป็นจำนวนมากครับไม่ว่าจะเป็นศาสตราจารย์ดร.วูฟกังซักนะครับเป็นนักสิ่งแวดล้อมชาวเยอรมนีเขาก็นำหลักการเศรษฐกิจพอเพียงบางอย่างครับมาประยุกต์ใช้นะครับหรือแม้จะเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะครับศาสตราจารย์ดร.อมาตยานะครับเซนของอินเดียนะครับก็มองว่าแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเป็นการใช้สิ่งต่างๆนะครับที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตเพื่อที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือต้องรู้จักใช้อย่างพอดีนะครับพอเหมาะพอควรหรือแม้กระทั่งสมเด็จพระราชาธิบดีครับชิกเมเคซานำเกลวังชุกครับเราเคยได้ยินกันคุ้นๆใช่ไหมครับ
พระราชาจิกมี่ค่ะ
ใช่ครับพระองค์นะครับก็ได้เสด็จมาเยือนประเทศไทยอยู่บ่อยๆครับแล้วก็ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยครับไปเป็นหลักในการพัฒนาประเทศของเขาเพื่อดำเนินรอยตามในหลวงรัชกาลที่9ครับเพื่อที่จะพัฒนาประเทศภูฏานของเขาให้ยั่งยืนนะครับอย่างที่เรากล่าวไปนะครับทั้งหลักการความหมายนะครับเราก็จะมาสู่ในช่วงของความสำคัญนะครับความสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงมีอะไรบ้าง1เลยขจัดความยากจนแล้วก็ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจนะครับ2คือสร้างพลังให้แก่ชุมชนแล้วก็พัฒนาศักยภาพชุมชนครับให้เข้มแข็งแล้วก็เลี้ยงดูตัวเองได้นะครับเป็นรากฐานระยะยาวในการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ3คือสำคัญต่อการกำหนดนโยบายของประเทศชาติครับเพื่อที่จะทำให้ประเทศชาติของเราครับมีความแข็งแกร่งมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับไม่ให้ก่อให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจซ้ำอีกนะครับแล้วก็สุดท้ายคือมีการปลูกฝังจิตสำนึกความพอเพียงครับไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับแล้วก็รู้จักพออยู่พอกินพอใช้พึ่งพาตนเองได้รวมทั้งรู้จักในการรักษาสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับการพัฒนาที่มุ่งเน้นให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นด้วยครับอย่างที่เราเห็นไปนะครับเนาะเราจะรู้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงครับมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากนะครับเรา ไม่จำเป็นที่ต้องทำเกษตรกรรมก็ได้แต่เราสามารถดำเนินชีวิตในทุกๆวันครับโดยนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับก็จะทำให้ชีวิตของเราดำเนินอยู่บนความพอดีนะครับแล้วก็จะไม่เกิดปัญหานะครับ
ค่ะโอ้โหเรื่องราวของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนิตาว่ายังไม่จบนะคะ
ใช่ครับมันยังมีต่อครับเราอาจจะมีเคสหรือมีอะไรมาให้ทุกๆคนได้ดูแล้วก็เข้าใจมากขึ้นครับ
ถ้าอย่างนั้นต้องเจอท่านอาจารย์จุติใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์จุติเจวุฒิประภาด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะเรื่องราวของสังคมศึกษาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองนะคะยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันนะคะขอบพระคุณผู้ควบคุมรายการอาจารย์มนทิการสุขขวัญค่ะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ